สวัสดีทุกคนครับ ผมท็อปอยากเที่ยว คลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปเยือนสถานที่กางเต็นท์เล่นน้ำ ซึ่งสีน้ำของที่นี่นะครับ ก็จะมีลักษณะสีที่สวยน่าเล่นมาก ที่ที่ผมจะไปก็คือสวนรุกขชาติวังก้านเหลือง จังหวัดลพบุรีครับ ที่ผมรู้จักที่นี่ได้ก็ตามสื่อโซเชียลต่างๆครับ ที่มีคนเอามาลงมารีวิวไว้ ผมเห็นว่าสีของน้ำสวยและน่าเล่นมาก ก็เลยอยากมาลองดูสักครั้งหนึ่งครับ ตั้งใจไว้ว่ามาเล่นน้ำคลายร้อน แล้วก็กางเต็นท์ค้างคืนที่นี่1คืนครับ พรุ่งนี้ค่อยกลับ การเดินทางมาครั้งนี้ก็มาคนเดียวครับ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ผมขับมาเรื่อยๆ ความเร็วอยู่ที่ 80-90 ก็มีแวะปั๊มบ้าง ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครับ ก็จะมาถึงตรงหน้าทางเข้าแล้วครับตอนนี้ ขับเข้าไปตรงถึงจุดบริการครับ ด้านหน้า ก็แลกบัตรลงทะเบียนก่อนนะครับ ส่วนค่ากางเต็นท์ก็แล้วแต่เราจะบริจาคครับ ก็จะมีกล่องให้บริจาคสมทบทุนครับ
พี่มาเที่ยวหรือมากางเต็นท์
มา กางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์ลงทะเบียนให้หนูก่อนเข้าออกไม่เกิน2 ทุ่มหลัง4 ทุ่มงดใช้เสียงนะคะนำขยะขึ้นมาทิ้งด้านบนให้ด้วยนะคะพี่
ครับ
กางเต็นท์แล้วแต่พี่บริจาคเลยนะคะ พี่จะลดลงไปไหมคะ
เอาลงได้ใช่ไหม
เอาลงได้ค่ะแต่ถ้าฝนตกให้รีบเอารถมาจอดด้านบนนะคะ
อ๋อครับ
ไม่งั้นจะขึ้นไม่ได้
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วแต่พี่บริจาคเลยนะคะ
อืมครับ
พี่เลี้ยวขวานี่นะคะแล้วตรงไปเลยพี่ เลี้ยวขวาแล้วตรงไปเลย
เขา จอดที่ตรงที่แบบตรงลานกลางเต็นท์ได้เลยหรือว่าต้องยกของไป
ได้อยู่พี่ถ้าเป็นมอไซค์นะ
จอด อ๋อตรงที่กลางได้ใช่ไหม โอเคขอบคุณครับ คนเยอะไหมครับวันนี้
กางเต็นท์ไม่เท่าไหร่พี่
อ๋อ ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ลงไปด้านล่างนะครับ ไปหาทางน้ำและลานกางเต็นท์ ก็จะเป็นทางดินซึ่งมี ความชันพอสมควรครับ แต่ก็ไม่ไกลมาก ระยะทางก็จะประมาณ 200-300 เมตรได้ครับ เป็นระยะช่วงหนึ่งครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง นิดนึงครับ ในการขึ้นลง ลงมาก่อนจะถึงลานจอดรถด้านล่างครับ ก็จะผ่านห้องอาบน้ำและห้องน้ำตรงนี้ก่อนครับ จากนั้นก็จะมาถึงลานจอดด้านล่าง ที่จริงลานจอดด้านบนก็มีนะครับ เป็นลานปูน ถ้าเกิดว่าฝนตกต้องรีบเอารถขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้ เพราะว่าทางที่ลงมานี้จะเห็นว่าเป็นทางดินทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้ผมก็ ขับรถผ่านลานจอดมา ก็จะมาหาที่กางเต็นท์ครับ ก็จะดูที่เงียบๆสักหน่อย โซนแถวนี้ก็จะเป็นโซนแถวท้ายน้ำแล้วนะครับ จะอยู่ท้ายสุดแล้ว ผมก็มองหาดูก่อนครับว่าจะกางตรงไหนดี เดี๋ยวขี่รถมอเตอร์ไซค์ดูก่อน ดูสถานที่ก่อนครับ ที่นี่ก็จะมีปลั๊กไฟอยู่เป็นจุดๆนะครับ ให้เอาสายไฟมาต่อพ่วงได้ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะหาที่กางเต็นท์อยู่นะครับ ก็ถือโอกาสดูสถานที่ไปเลยครับ ก็จะไล่จากท้ายน้ำไปถึงหัวต้นน้ำครับ นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ คนที่มากางเต็นท์ก็จะมีทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะครับ มากางเต็นท์ ช่วงนี้ถือว่าคนน้อยครับ ผมมาถึงตอนเช้า พอช่วงบ่ายก็จะเริ่มมีคนเข้ามาเล่นน้ำครับ มาปิกนิกแล้วก็กลับบ้างครับ ส่วนกางเต็นท์ก็จะเป็นส่วนน้อยในวันปกติ ลักษณะพื้นที่ที่จะกางเต็นท์ที่นี่ครับ ก็จะกางได้ตลอดแนวของลำธารครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีคนกางอยู่ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นโซนต้นน้ำครับ จะมีโต๊ะม้าหินให้นั่ง ดูแล้วก็จะเป็นคนที่มาเล่นน้ำครับ มาเล่นน้ำแล้วกลับก็จะมาแถวนี้กันเยอะ ผมก็เลยดูแล้วผมไปท้ายสุดนู่นดีกว่าครับ ท้ายน้ำนู่น ก็เลยขับกลับไปที่เดิมนะครับ ที่ลงมาที่แรก ดูแล้วจะเงียบๆดีครับ แถวนั้น ก็กลับมาที่เดิมครับ ก็เอาโซน บริเวณตรงนี้นะครับ พอดูแล้วมีปลั๊กพ่วง แล้วก็ มีไฟส่องสว่างอยู่ครับ บริเวณนี้ มองด้านบนก็ ให้ไกลๆจากต้นมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวลูกมะพร้าวจะตกใส่ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดู ห้องอาบน้ำและห้องน้ำกันบ้างครับ ก็จะ ลักษณะประมาณนี้ครับ ห้องอาบน้ำมีอยู่4ห้อง กลางคืนมีไฟส่องสว่างครับ ไม่น่ากลัวครับ ห้องอาบน้ำก็จะมีอ่างน้ำ น้ำใสครับ ครับส่วนตรงด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำชายหญิงครับ และก็จะมี อ่างล้างภาชนะอยู่ฝั่งห้องน้ำชายครับ จะประมาณนี้ ครับ ส่วนทางตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไปหาทานน้ำด้านล่างครับ เดี๋ยวเราจะไปดู น้ำกันตั้งแต่ที่ต้นน้ำมาครับ มาหาปลายน้ำเลย ครับตอนนี้ผมก็เดินมาช่วงต้นๆแล้วครับ ต้นน้ำแล้วก็ เดี๋ยวจะมาชมความงามกันครับ ตั้งแต่ต้นน้ำไป ว่าจะสวยขนาดไหน ดูสีของน้ำน่าเล่นมากครับ และยิ่ง พอไปสัมผัสกับน้ำนี่อยากจะ ลงเล่นแล้วครับ ตอนนี้อยากจะเล่นน้ำแล้ว เย็นดีมาก แล้วก็ ต้นไม้เยอะครับ บรรยากาศร่มรื่น ถ้าเล่นน้ำก็ไม่ต้องกลัวร้อนแดดครับ เพราะว่าร่มไม้เยอะ ที่นี่ก็จะมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ น้ำนี่ก็จะเป็นน้ำที่ผุดมาจากใต้ดินนะครับ ไหลมารวมกันครับ เป็นต้นกำเนิดของน้ำตกวังก้านเหลือง ข้อมูลนี้ผมไปอ่านมาจากป้ายประวัตินะครับ แต่ละโซนก็จะมีความสวยของต้นไม้โขดหินแตกต่างกันไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ไล่ถ่ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงช่วงท้ายน้ำแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีร้านขายของนะครับ ร้านขายน้ำปั่น ส้มตำไก่ย่าง แล้วก็ร้านตามสั่งครับ ผมมากางเต็นท์ครั้งนี้ผมเลยไม่ได้ทำอะไรกินครับ ก็ซื้อตามสั่งกินครับ ช่วงเย็น ก็มานั่งแล้วก็ เล่นน้ำ นอนค้างหนึ่งคืนครับ ช่วงเช้าก็กลับ ตอนที่ผมลงแช่น้ำบอกเลยครับว่าเย็นสดชื่นมาก และช่วงตอนกลางคืนครับ ที่นี่ก็จะมียุงด้วยครับ ใครที่จะมาก็เตรียมโลชั่นทากันยุงหรือว่าอะไรที่ป้องกันยุงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ก็จะมีคนกางเต็นท์อยู่พอสมควรครับ วันนี้จะเป็นเช้าวันเสาร์แล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้คนเยอะแน่นอนครับ คนที่จะมาเล่นน้ำและมากางเต็นท์ ตอนนี้ผมก็เตรียมตัวกลับแล้วนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เก็บเต็นท์เก็บอุปกรณ์ครับ เดินทางกลับ โอเคครับ ทริปนี้ของผมก็จะประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ